สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของหอผู้ป่วยหลังคลอดโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา วันนี้จะมาชี้แจงเกี่ยวกับกฎระเบียบที่ระหว่างพักอยู่ในหอผู้ป่วยหลังคลอดของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยามีดังนี้ค่ะ การป้องกันทารกหายค่ะ ห้ามบุคคลที่ไม่ใช่ญาติหรือเจ้าหน้าที่ของตึกหลังคลอดอุ้มบุตรของท่านไปดูแลโดยเด็ดขาด อนุญาตให้ญาติเฝ้าไข้ได้เตียงละ1ท่าน ผู้เฝ้าไข้จะต้องไม่ใช่เด็กเล็กและคนชรา ผู้เฝ้าไข้จะต้องติดบัตรเฝ้าไข้ไว้ที่หน้าอกตลอดเวลา รับบัตรเฝ้าไข้พร้อมแก้วน้ำและช้อนได้ที่เคาน์เตอร์พยาบาล เมื่อกลับบ้านหรือย้ายตึกให้นำบัตรมาคืน เวลาเยี่ยมผู้ป่วยหลังคลอดนะคะ2รอบ รอบแรกคือ 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้า และรอบที่2คือเที่ยงแต่ไม่เกิน 3 ทุ่มค่ะ ถ้าพบเห็นคนแปลกหน้าที่ไม่หวังดีต้องแจ้งพยาบาลให้ทราบโดยทันที เพื่อทำการตรวจสอบค่ะ ขณะที่อยู่โรงพยาบาลจะมีแพทย์มาตรวจรักษาอย่างน้อย2ท่าน สูติแพทย์จะตรวจแม่ กุมารแพทย์จะตรวจลูก แพทย์จะมาตรวจทุกวันในเวลา 8 โมงครึ่งถึงเที่ยง ผู้ที่คลอดทางช่องคลอดจะอยู่โรงพยาบาลประมาณ 2-3 วัน ส่วนผู้ที่ผ่าตัดคลอดจะอยู่โรงพยาบาลประมาณ 3-4 วัน ผู้ป่วยจะกลับบ้านได้ต่อเมื่อหมอแม่และหมอเด็กอนุญาตทั้งคู่
หลังคลอดของเรานะคะ อนุญาตให้ใช้พัดลมได้เพียงละ1เครื่องนะคะสำหรับเสื้อผ้านะคะที่คนไข้จะต้องนำมาเปลี่ยนนะคะ เจ้าหน้าที่จะมีเตรียมไว้ให้นะคะมีเสื้อและผ้าถุงของคนไข้ค่ะ ส่วนเสื้อผ้าที่ใช้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมีถังเตรียมไว้ให้ โดยแยกเป็นผ้าเปื้อนเลือดค่ะ และผ้าเปื้อนคราบเหงื่อไคลนะคะ ส่วนการทิ้งขยะนะคะ ขยะถุงสีดำทิ้งขยะทั่วไปค่ะ ส่วนขยะถุงสีแดงใส่ผ้าอนามัยกระดาษเปื้อนอุจจาระและสารคัดหลั่งทั้งหลายนะคะ ส่วนการเข้าห้องน้ำนะคะรบกวนเปลี่ยนรองเท้าที่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมไว้ให้นะคะสำหรับคุณแม่นะคะ เวลาใส่ผ้าอนามัยนะคะ ในระยะแรกนะคะ จะมีน้ำคาวปลาไหลออกมาเยอะค่ะ ให้ใส่ครั้งละ2ชิ้นนะคะ ให้ใส่เยื้องกันในลักษณะนี้ค่ะ และถ้าระยะถัดไปนะคะ ถ้าน้อยลงเราสามารถใส่ชิ้นเดียวได้ตามปกติค่ะ